นัวครับ ปกติต้มน้ำปลาร้าใส่แต่ปลาดุก มื้อนี้จัดเป็นปลากด สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนครับผม เนี่ยพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ซาวน้ำปลาร้านัวๆ กับได้ปลากดมากินแกล้มพี่น้อง ปลากดเปื่อยๆ แกล้มผักหลายพี่น้อง ผักบุ้งลวกแหน่ ผักอีตู่ บักแตงกับบักถั่วพู ผักกาดหอมพี่น้องมา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา ต้มใส่บักเขือนำ บักเขือกับพริกหยวก แซ่บๆ จดๆ นัวๆ เส้นข้าวปุ้นงามๆ นัวครับ เขือหวานดีครับ ปกติต้มน้ำปลาร้าใส่แต่ปลาดุก มื้อนี้จัดเป็นปลากด เนื้อแบบมัน เนื้อแข็งๆ เลย แซ่บคัก ผักบุ้งลวก ขออนุญาตใส่มือนำเด้อพี่น้อง แบบแซ่บเลย พริกหยวก กลมกล่อมแฮง นัว ผักหลายแนวมันแซ่บ ม่วนใจ ม่วนใจเลย บ่ไข่ แต่มันดีครับ ข้างปานนั้น ปุ้นซาวต้องมือแนวนี้แหละ จั่งคัก <laughs> เอาพี่น้องมา แซ่บบ่าวบ้านนา กินยามใดก็บ่มีเบื่อ แซ่บทุกเมนูเลยครับผม บ่ว่าสิซาวสิฮอดน้ำ ตำซั่วตำเสียเนี่ย เอาไม้เปีย กินไปนำท้องฮ้องไปพร้อมเลยเนี่ย เสียงท้องฮ้องพี่น้อง กอกๆ นะ โตกำลังพอดี มันนัวครับ ต้มไข่จากมันบาน อีตู่ หยกหอมๆ ผักบุ้งนาน้อย โอ้ย แซ่บบักคักเลย จวดเป็นจวดพี่น้อง ปุ้นซาว นัวๆ จวดๆ แบบหวานเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ พุงปลายังตัวนี้ มีก้างพี่น้อง สุดยอดความแซ่บเลย แซ่บคักอีหลี จวดๆเลย เรียบร้อยพี่น้อง เกลี้ยงมิลิ้นคือเก่าเลย เอ้า จะเป็นเมนูเส้น เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านัวๆ ใส่ปลากดพี่น้อง ต้มปลากดใส่นำ แซ่บๆ มาฝากพี่ต้อนน้องพี่น้อง พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผม ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ ผิดพลาดประการใดบ่าวบ้านนากราบขอโทษขออภัยนำ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ